โอ้ย เสียงท้องข่อยฮ้องครับผม <laughs> อายจัง เป็นตาสีแซ่บบ่หมู่เจ้าว่ะ พุ้นแหล้วครับเนาะ เบ้อ อ้ายก็หล่อเนาะ นี่ครับ เราจะดักหนูนะครับเนาะ เราจะสาธิตวิธีการดักหนูโดยเฉพาะจากผู้เชี่ยวชาญการโดยเฉพาะทางครับเนาะ หนึ่ง สอง สาม มีอยู่ห้าหลังครับเนาะ โอ้ ปกติหกเจ็ดหลังไปแล้วครับ มันถืกดู มันได้เบิด ถืกอะไรก็ถืกได้ครับ แต่สุดท้ายผมมักถืกสีครับผม <laughs> โอ้ อ้ายก็หล่อเนาะ นะครับ มันจะมาของนั้น ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ผมก็ว่าดีแล้วครับ แต่มันบ่ดีสำหรับผม เพราะผมมักถืกสีครับผม โอ้ อ้ายก็หล่อเนาะ นะครับ ลักษณะจะมีกับเป็นวงกลมๆ นี่ครับเนาะ ถ้าคุณคิดว่าคุณหล่อ คุณต้องทำกลมๆ ถ้าทำยุ่งๆ เหยิงๆ เหมือนหมอย บ่ต้องบอกแล้วครับ คุณขี้ร้ายคือนั่นล่ะ ผมหล่อครับ ผมเล่นสีนี้บ่ ยอดกดไลค์ ยอดถูกใจผมไม่ต้องการครับ ช่วงนี้ผมต้องการยอดถืกสี <laughs> อ้ายก็หล่อเนาะ อุ้ย บ่แก้มือนะครับ มันสิถืกบ่ ครับ หนึ่งหลัง นี่ครับ บ่ ข้อมันครับนี่ ถ้ามันยังอยู่ก็แปลว่ามันยังอยู่ครับเนาะ อยู่บ่เนาะ นี่ครับ ลักษณะขวยหนู เขาเรียกว่าขวยหนูครับ นี่ขวยมันนี่ เอาอย่างนี้ดีกว่านะ ผมจะหาไว้หลังเดียวครับ แล้วผมจะไปฝั่งพุ้นกัน ไปยังครับผม อ้ายก็หล่อเนาะ นี่ครับ มันจะออกมาจากปล่องนี่ รูเยิ้ม โอ้ บ่แม่นรูเยิบครับ นี่ครับ มันสิออกมาเส้นนี้เส้นหนึ่งนี่ ถ้ามันอยู่นะครับ มันก็อยู่ ครับ มันอยู่เนาะ นี่ครับ ผมสิดักไว้ตรงนี้ ขออนุญาตบังกล้องครับนะ โอ้ นี่คือขาตั้งกล้องชนิดพิเศษ งาไม้งาไหลครับ สนใจเม้นใต้คลิปครับเนาะ เอาสัก 5,000 บาท ขาดตัวแต่ไม่ยอมขาดใจ ทักแชทครับเนาะ ถ้าชอบติดใจหรือตัด แล้วถ้าถูกใจนะครับ ขาตั้งกล้องชนิดพิเศษ งาไม้งาไหลครับผม หลังที่สอง ลักษณะการดักเราทำก็เราดักตรงช่องแคบๆ แล้วมันจะถืกครับเนาะ มันจะได้จะโดนครับเนาะ คือจั่งแบบตีบตันนั่นแหละครับเนาะ โอ้เนาะ บ่ได้มาหลายมื้อแล้วครับ ช่วงนี้เล่นหยังก็บ่ขึ้นครับเนาะ เล่นเลข เล่นหวย เล่นเบอร์ก็บ่ขึ้น บัดนี้ขึ้นแน่มันเล่นหำครับเนาะ โอ้ <laughs> อ้ายก็หล่อเนาะ นี่นะครับ โอ้ จะสีแซ่บบ่หมู่เจ้าว่า เขาจะเสียบจริง โอ้ ครับ โอ้ อ้ายหล่อเนาะ นะครับ นี่ละ ไป คุณได้สิทธิ์นั้นคุณได้ไปต่อ ไปยัง มันแล่นบ่ว่าเส้นนี่ โอ้ นี่ครับ โอ้ แฟนเออเตือนแล้วครับนี่ เขาเรียกว่าคูหนอ หรือว่าคลองหนูครับเนาะ รูเยิ้ม โอ้ แม่นรูเยิบครับ เลิฟยูครับ รูเยิ้มพะนะ โทษสันอีกครั้งหนึ่งครับ ดู หลอดเดินแนวแก้ โอ้ เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนนะครับเนาะ มุมนี้มันได้มันโดนมันล่อครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายใหม่ได้ปะเนี่ย